นี่ฟ้า วันเสาร์นี้เธอว่างหรือเปล่า
อืม ยังไม่ค่อยแน่ใจนะ ทำไมเหรอวะ
ก็พอดีเราจะจัดงานวันเกิดให้พี่เดี่ยวที่ห้องอาหารของโรงแรมนะสิ นี่เราจองห้อง วี ไอ พี ไว้แล้วด้วยนะ
แต่ฟ้าไม่รับปากหรอกนะ ไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่า
เธอหน้าฟ้า ไปด้วยกันนะวันเกิดพี่ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวเอง
ใช่ คบกันมาตั้งหลายปีไก่แค่วันเกิดวันเดียว ถ้าแฟนไม่มีเวลาให้มันน่าน้อยใจนะ
นะฟ้านะไปด้วยกันนะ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 ถ้าฟ้าไม่ไปพี่งอนจริงๆด้วย
อืม ก็ได้ค่ะ ฟ้าไปด้วยก็ได้
จริงนะฟ้าฟ้าสัญญาแล้วนะ
ค่ะพี่เดียว
งั้นไว้เดี๋ยวพี่ส่ง location ไปให้นะ
ได้ค่ะ
งั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะ
ค่ะ
ไปวะ
ค่ะพี่เดี่ยว
แล้วเจอกันนะฟ้า
เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
ไปก่อนนะ นี่เราจะได้กินของฟรีอีกแล้วใช่ไหมพี่
ก็ใช่นะสิยังไงยังไงยายฟ้าก็ต้องเป็นคนจ่ายเพราะคนอย่างยายฟ้านะมันโง่
โง่จริงๆด้วย
กินข้าวทีไรนะมันก็เป็นคนจ่ายให้พี่ตลอดเลย
โอเค งั้นว่าจะสั่งให้หนักเลย
จัดไป
บายจ้า เขายืนคุยอะไรกันนะ ท่าทางน่าจะสนุกน่าดู แม่ ฮัลโหลค่ะแม่ ฮะ แม่จะกลับจากหนองชะอมเหรอ ได้ได้ เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวหนูจะไปรับนะคะ ค่ะ คิดถึงแม่เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
ว่าจัดให้เต็มที่เลย
ได้ค่ะพี่เดี่ยว เอาเป็นสลัดไข่ปลาคาเวียร์หนึ่งซาชิมิทูน่าแล้วก็โอตาเตะหนึ่งค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็ผมขอไก่โควิลอบซอสไวน์แดงหนึ่งที่ด้วยครับ
ครับคุณลูกค้า
อ้อแล้วก็ขอเพิ่มเป็นสเต็กเนื้อวากิว เอ ไฟว์ หนึ่งที่ขอ medium rare นะครับ
ครับ
เออ ฉันขอเพิ่มลาวิโอลี่ที่หนึ่งด้วยค่ะ
เพิ่มลาวิโอลี่ที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็
พี่เดียว นี่ก็เยอะแล้วนะ เดี๋ยวก็กินไม่หมดหรอก
ไม่หมดก็ช่างมันสิไม่ได้จ่ายเองซะหน่อย
เออ จริงด้วย งั้นสั่งของหวานเพิ่มดีกว่า เอาเค้ก layer หนึ่ง เครื่องดื่มขอเป็นสิงคโปร์ไซลิง
ครับผม
เอาเป็นอย่างละสองเลยครับ
ได้ครับ
เอาเอาอะไรอีกดีอะพี่เดียว
พี่ขอคิดแป๊บนึง
นี่ฟ้า แม่จะมาเป็นภาระหรือเปล่าลูก จริงๆหนูพาแม่กลับห้องก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ ก็แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่ใช่เหรอคะ มากินกับหนูเนี่ยแหละ จะได้รู้จักแฟนหนูด้วย
เออแต่แม่ว่า
นะคะแม่ แฟนหนูเขาไม่ว่าอะไรหรอกนะคะแม่ หนูหิวแล้ว
ก็ได้ลูก
ไปไปกันค่ะแม่
จ้ะลูก
แม่อยากกินอะไรสั่งได้เลยนะคะ
ได้จ้ะ
ฟ้า นี่แม่ฟ้าเหรอ
ใช่ค่ะพี่เดี่ยว นี่แม่ฟ้าเอง
สวัสดีจ้า
พอดีแม่ฟ้าเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด ก็เลยพามากินข้าวด้วยนะคะ
ๆนี่ฟ้าแม่เธอเป็นคนบ้านนอกเหรอเนี่ย แต่งตัวก็เชยไม่มีรสนิยมเลย
ช่างเถอะว่า พี่ว่าแม่เขาคงแก่จนไม่รู้เรื่องแฟชั่นแล้วล่ะ
เออแม่คิดว่าฟ้าจะพาแม่กลับห้องก่อนแม่ก็เลยไม่ได้เตรียมตัวมา
ผมไม่ถือสาหรอกครับแม่ ถึงแม่จะกลับห้องไปเปลี่ยนชุด แม่ก็บ้านนอกเหมือนเดิมแหละครับ
พี่เดียว
เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีอาหารเซตที่สองจะตามมานะครับ
ครับ
ทานให้อร่อยนะครับ
แม่คะ กินได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ
จ้าลูก อืม เอาเป็นไก่แล้วกัน
แม่ เป็นอะไรไหมคะคุณแม่
ไม่เป็นไรลูก
อะไรเนี่ยฟ้า แม่เธอเคยเข้าสังคมหรือเปล่า
ใช่พี่ช้อนส้อมก็มียังจะใช้มืออีกเป็นนอกจริงๆ
แต่บอกกันดีๆก็ได้นี่คะพี่เดี่ยว ไม่เห็นต้องทำรุนแรงขนาดนี้เลย
นี่ยังน้อยไปนะฟ้า ถ้าเกิดแม่ฟ้าใช้มือ แล้วเชื้อโรคลงไปในอาหาร จนพี่กับวาท้องเสีย แบบนี้จะทำยังไงฮะ
เออแต่ว่า
อย่าทะเลาะกันเลยลูก แม่มาจากบ้านนอกอาจจะกินไม่ถนัดเท่าไหร่แม่ขอโทษนะลูกนะ
อ่า ช่างมันเถอะครับ กินต่อเถอะ
กินกันเถอะค่ะแม่
จ้าลูก เอ้ย
อุ๊ย ขอโทษค่ะ พอดีว่าหนูอยากจะกินจานนี้เลยไม่ทันมองนะคะ
ทีหลังก็ระวังหน่อยสิวา ดูสิ คนแก่ตกใจหมดแล้ว
นี่ป้า ถ้าเข้าสังคมไม่เป็น ก็รอให้พวกฉันกินหมดก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยมากินของที่เหลือ ต่อจากพวกเราก็ได้นะ
นี่ว่ะ แรงเกินไปหรือเปล่า นี่แม่เรานะ
แล้วไงอะฟ้า ก็ดูแม่ฟ้าทำสิ ตักอาหารก็ช้า ทำอะไรก็ช้า แบบเนี้ย คนอื่นเขาจะได้กินไหมเล่า
หรือเธอจะรอกินตอนท้ายพร้อมแม่เธอก็ได้นะ ฉันไม่ว่า
พอกันที รู้ไหม แม่ฉันมาฉันดีใจที่สุดเลยนะ แต่ที่ฉันเสียใจที่สุด ก็คงเพราะแม่ฉัน ต้องมาเจอคนแย่ๆอย่างพวกเธอนั่นแหละ
ฟ้า ที่เธอพูดมาได้ไงเนี่ย พูดแบบนี้ อยากจะเลิกกันใช่ไหมฮะ
ใช่ พี่ไม่พูด ฉันก็จะเลิกกับพี่อยู่แล้ว
เมื่อกี้ เธอว่าไงนะ
ฉันบอกว่าเราเลิกกัน
เลิกเหรอ
ฉันไม่มีทางคบคนที่ดูถูกแม้กระทั่งแม่ของฉันได้หรอก ถึงแม่ฉันจะแต่งตัวบ้านๆไม่เข้าสังคมหรูๆ แต่พี่ยังไม่รู้สินะว่าธุรกิจที่ฉันทำอยู่ มันเป็นของแม่ฉันทั้งนั้น
ธุรกิจทั้งหมดเป็นของคุณแม่เหรอ
ใช่
คุณแม่ครับพวกเราขอโทษครับ
หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณแม่
ช่างเถอะ ฉันไม่อยากจะถือสาคนอย่างพวกเธอหรอก
แม่คะ เรากลับกันเถอะค่ะ
จ้าลูก
เดี๋ยวก่อนฟ้า แล้วค่าอาหารมื้อนี้ล่ะ ใครเป็นคนจ่าย
แล้วอาหารที่เหลือยังมาไม่ครบเลยด้วย
เรื่องอะไรฉันจะต้องจ่ายล่ะคะ พวกคุณสั่งเองก็จ่ายเองสิ แล้วอีกอย่างฉันกับแม่ก็ยังไม่ได้กินเลยสักคำ ไปกันเถอะค่ะแม่
ฟ้า ฟ้า เดี๋ยวก่อนฟ้า ฟ้า เฮ้ยเราจะเอายังไงกันดีวะ ฉันยืมบัตรใครก่อนได้ไหม
ฉันไม่ให้วงเงินฉันเต็มแล้ว
เฮ้ยแต่นี่วันเกิดฉันต้องกินเลี้ยงกันหน่อยสิ
ฉันไม่เลี้ยงแกเป็นพี่ฉันแกก็เลี้ยงฉันสิ
เฮ้ยกระเป๋าเงินฉันลอยไปแล้ว
ว้า
เป็นไรลูกหมู
เปล่าค่ะ
เออลูกหมู เดี๋ยววันนี้ผมจะออกไปกินข้าวข้างนอกนะ
ไปกับใครเหรอคะ
ไปกับเพื่อนน่ะ
เออ กินที่บ้านดีกว่าค่ะปีเตอร์ ลูกหมูว่าจะโทรชวนวามากินข้าวอยู่ เห็นว่าจะแต่งงาน
ก็ได้ วันนี้ผมกินข้าวที่บ้านก็ได้
ค่ะ
ว้า ทำไมมาไวจัง ลูกหมูเพิ่งออกไปตลาดเมื่อกี้นี้เอง
ก็ วาคิดถึงคุณนี่คะ ขอเข้าไปเลยได้ไหมอ่ะ ยืนรอคุณจนเมื่อยแล้ว
เชิญครับ อ่ะ เห็นลูกหมูบอกว่าจะชวนคุณมากินข้าว ลูกหมูชวนคุณหรือยัง
ชวนแล้วค่ะ แต่คุณเลิกพูดถึงลูกหมูได้หรือยังคะ วาอยากคุยเรื่องอื่นแล้ว
ผมคิดถึงวามากเลยรู้ไหม ถึงตัวผมจะอยู่กับลูกหมู แต่ว่าใจผมอยู่กับวาคนเดียวนะ ตอนนี้ลูกหมูไปตลาด แถมยังไม่กลับมาด้วย
วาก็คิดถึงคุณที่สุดเลยค่ะปีเตอร์ ไม่มีวันไหนเลยที่วาไม่คิดถึงคุณ
จริงเหรอ แล้วถ้าคุณคิดถึงผม ทำไมคุณต้องหนีผมไปแต่งงานด้วย คุณจะแต่งงานจริงๆเหรอ
โธ่ วาก็แค่แต่งงานเอาใจคุณแม่เฉยๆ ในใจวามีแต่ปีเตอร์ จะให้ไปรักใครได้ล่ะคะ อีกอย่าง ปีเตอร์ก็ยังไม่เลิกกับลูกหมูเลย
อดทนหน่อยนะครับคนดี รอให้ลูกหมูเซ็นยกบ้านหลังนี้ให้ผมก่อน ผมจะเฉดหัวลูกหมูทิ้งแน่นอน
วาจะรอค่ะปีเตอร์
ป่านนี้ลูกหมูยังไม่กลับมาจากตลาดอีกเหรอ
นั่นน่ะสิ ลูกหมูนี่ฉลาดน้อยจังเลยนะคะ ปล่อยให้พวกเราสองคนไม่พลอดรักกันตั้งนานแน่ <laughs> โซฟาตัวนี้นี่ สวยมากเลยนะคะ น่าจะราคาแพงมากแน่ๆเลย
ใช่ครับ ราคาหลายล้านเลยนะ แต่อีกไม่นาน มันก็จะกลายเป็นของเราสองคน
จริงเหรอคะปีเตอร์
จริงสิ
<laughs> ยายลูกหมูนี่ไม่เคยทันใครมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ก่อนเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ใช่ ที่ผมต้องทนคบกับลูกหมู ก็เพราะว่าลูกหมูรวย รวย แต่ไม่มีสมอง
เสียงอะไรคะปีเตอร์
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นอะไรอ่ะ ปีเตอร์คะ เสียงมันมาจากไลฟ์สดบ้านนี่ค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ฝีมือใคร
ฝีมือฉันเอง
เออ ลูกหมู
ใช่ ฉันเอง
ลูกหมู มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเลยนะ พวกฉันแค่
หยุด เลิกแถได้แล้ว เธอเองก็เหลือเกินนะวะตัวเองกำลังจะแต่งงานแท้ๆ แต่ก็ยังมาเล่นชู้อยู่กับสามีฉัน เธอทำลงได้ยังไงฮะวะ คุณเองก็เหมือนกันนะปีเตอร์ ไม่รู้จักพอสักที ขนาดกับเพื่อนฉันคุณยังไม่เว้น
ลูกหมู ผมไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆนะ วาเขามายั่วผมเอง คุณต้องเชื่อผมนะ
ปีเตอร์ คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง คุณนั่นแหละ ที่บอกว่าลูกหมูน่าเบื่อ ฉันดีกว่าอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วทีนี้คุณจะมาโทษฉันคนเดียวอย่างนี้เหรอ
ก็มันจริงนี่ คุณนั่นแหละ ที่คอยยั่วผมตลอด เวลาที่ลูกหมูไม่อยู่ ไม่รู้เป็นเพื่อนภาษาอะไร
ปีเตอร์แกพูดกับฉันแบบนี้ได้ยังไงฮะพูดได้ยังไง
โอ๊ยนี่ โอ๊ย หยุดนะเว้ย
พอสักที
โอ๊ย
พอทั้งคู่นั่นแหละ หญิงก็ร้าย ชายก็เลว พวกเธอคิดว่าฉันโง่นักเหรอ
ลูกหมู ไป
หยุด อย่าเข้ามา คุณทำให้ฉันรู้สึกขยะแขยงคนอย่างคุณ ถึงไม่มีว่า คุณก็นอกใจฉันอยู่ดี ไม่มีเลย ที่คุณคิดจะมีแค่ฉันคนเดียว ปีเตอร์
ผมขอโทษ ต่อไปนี้ผมจะไม่นอกใจคุณอีกแล้วให้โอกาสผมเถอะนะลูกหมู
ได้ค่ะ โอกาสเดียวที่ฉันจะให้คุณก็คือ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป
ลูกหมู
ส่วนเธอ วา ฉันจะไม่เอาเรื่องเธอก็ได้นะ แต่แฟนเธอน่ะ ไม่แน่ เพราะเมื่อกี้ฉันเห็นเขาเข้ามาดูไลฟ์ด้วย
แฟน เสียชัด ค่ะเสีย เรื่องนั้นไม่มีอะไรเลยค่ะหนูอธิบายได้นะคะ เสีย ยกเลิกงานแต่งแล้วเหรอคะไม่นะคะเสียหนูรักเสียนะคะเสีย เสีย เฮ้ยไม่น่าเลยฉัน
วา วา อย่าทิ้งฉันไว้สิวา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง